โอ้จนหล่นหนทางครับเป็นในน้ำต้องใช้สิบอกมีคนคนบ่หลายน้ำมันหลายโพด เอ้ยสุดยอดน้ำเลย บ่ได้บ่ได้ไปห้วยโจรบ่ไปไหนห้วยโจร
เหมือนโจดไปแล้วไม่หัวแห้งน้ำจังซี่ละน้ำแห้ง
โอ้นะ น้ำหลายคือกัน
น้ำน้ำเอาอะไรเลย มันไหลมันมาเลย แห้ง ปวดทุกบางนะ
<laughs> เบิ่งน้ำครับเบิ่งน้ำเอ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำมื้อนี้บ่ได้มาเห็นปลาดอก หลายโพด เออ ยอดหมานบ่ครับ ได้บ่ ปลาขาวน้อย หาหม่องลงบ่ได้แล้วครับนี่แบบนี้สภาพน้ำ โพดโพ อื้อ
ว่าอยู่เต็มแล้วนะว่ามาข้าวเดียว ไม่ ว่ามาข้าวเดียวไป มาข้าวเดียวคุณอยู่ เมื่อไรเนี่ย
เออต้องรุ่นพี่ มันยัง มันยังลงแฮงมันยังลงเร็ว โอ้สุบาทได้สุบาทบาทละตัว
ในบ้านนะโต
ใช้เต็มเต็มถุงยางแล้วบ่
เอาเอาคนนี้เราลงมาก่อน
<laughs> ใครก็จะหันย้อยหันตัวทอด ปมือดิน้อยกว่าปมือ เต็มถุงยางเต็มถุงแล้วบ่นี่
เมื่อแล้ว
โอ้
เดียวแล้วมา ทำไมเรื่อง
รอบสองกันบ่นี่
เดียวเดียวนึงเต็มเลยเต็ม มาบ่ทันเว้ย
โอ้ย
มาบ่ทันเดียวมันเต็มรอบเนาะ ไม่ต้องเต็มหนากล้อง เราเศร้าในน้ำมันนี้ไปหมอนประมาณเลย
แม่นมันวานเนี่ยผม
น้ำมันแห้ง น้ำมันบันแห้งเศร้าน้ำมันบ่ แล้วเราลงมาเรื่องไหนไปไหน ที่เป็นเดียวกัน ไหนไปไหน เราบ่พาด้วย
น้ำพักก็ลงมา โอ้จะไปทางใดแหละน้ำพี่น้อง
อ่านวุ่นเหรอ ไปกำใหญ่ของเราก็แห้งแล้ว เนี่ย ยังคู่เนาะ น่ะ
แต่ยอดนี่จังไรเดี๋ยวนี้นะ
ได้
แต่จังละโตละโตบางละโตเลย
น่ะ
ยืนได้ที่ระเบิดเทิงนี่ ยืนบดมือก็บ่เข้าแหน่น่ะเขาต้องเอาไปซื้อใส่น้องน้ำ
ฮะ ตรงซอดีอยู่ทาง แหหน่อยก็ได้มาว่าเรื่องมันแหหน่อยมา น้ำมันไหลแห้งก็มาทางใจกัน ทางใส่ขอต้องตาเนาะ หันขึ้น แกนหันขึ้น
โอ้ยว่าออกไปรอดบ่ยากอยู่ต้นน้ำผูกเชือกผู้ใดไว้นี่ปีหน้าจังว่าเอา
มันสิเหลือให้เจ้าบ่หั่นแหละ
บ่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 น้ำเลย
เอาอีกว่าน้ามันถือบ้านเนี่ยเขาจะถือบ้าน
ที่บ้านเขาเข้าได้หมานก็ได้
ผมก็ถือบ้านเนี่ยเขาจะบ้านน้ำ
เชื่อเด้อน่ะก็ได้
น้ำเขาจะบ้านถือเลยนะ ไปถิ่มแต่น้ำผมเจ้าถิ่มมาแล้วนะ
ปลามันเที่ยวหอมเดียวปลามันเที่ยวหอมเดียว
จะประสูติ ใช้ให้บ่เห็นบ่เห็น มันถึงห้ามได้แล้วมันน้ำจอดได้แล้ว
ห่วยกันวานถือกูบาทก็โพดแล้วเนาะ
หัวกันมันเป็นปากกันเลย
<laughs>
กินไปจอบว่ากินไปอีกนิดหน่อย ร่วมคุณได้ลุก ก็ได้ใช่เบิ่งว่ามันงานว่าเป็นปีนี่ แล้วมาทางถึงว่าทำร้ายใช่นะ ที่มาทางนี้ร้ายใช่เหรอ เรื่องจะทำ ความสอนที่มันดีแล้ว ที่มันไหล ที่มันไหล สองข้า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 ง วัด ที่เดี๋ยวว่าข้างล่างเดี๋ยวมันเรื่องจริง
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ๆแล้วคือว่าอ้วนน้ำมันกันเลย อาจจะพูดกันว่าบน
อุ้ยสุดยอดน้ำแล้วครับสุดยอดน้ำแล้ววันนี้ โคตรโพน้ำ
เรื่องเรื่องมันก็ไหม นี่จะมาสูงให้กัน
<laughs> ส่วนแลนดีว่ะครับ ส่วนทางหลังรถผมก็มีครับ น้ำอาบทางยาวเลย ปลาใหญ่ปั๊บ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 เอาโดดแล้ว ปีนลงนี่แล้วเนาะ โอ้ย โอ้ เป็นหน่อยเลยนี่ครับ ธรรมดาตัวนี้ ถืออีก เสื้อคูบาทตานี่เนาะ
ว่าจะส่งหลายหัวเรา
เออ ตัวงามอยู่
คือพวกนี้สองเส้นทาง สองเส้นทางที่คือเขาเอาทราบเลย มันยังมากับของอยู่
โอ้บ่เอามันบ่ครับนี่ ไฟบ่นี่
ว่า
เอาไปกินลองแบบโยมแซ่บเขาก็ว่าแซ่บเนี่ย
โอ้ไปตีไปตีแทบอยู่ได้หมด
เออ
ไปตีไปตีได้ไปตี ไปไป ไปอยู่
เอ้ยออกได้ เอ้ายังมีอีกอยู่ โอ้ยอันนี้แล้วเนี่ยมันจะได้เต็มอันนี้เร็วๆ ผลทางไหนก็มีครับ โอ้ยเดี๋ยวเวลาน้ำหลากน้ำไหลคักเกินประมาณแล้วรถนี่ โอ้ไปหอดหมากเบ็ดครับเบ็ดล่อโด เบ็ดชะโด เนี่ยเบ็ดชะโด สองคัน แลบแลบแลบ โอ้มันไปลงไปทางใดล่ะครับน้ำมหากาพย์เลย อึบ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 ดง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  ตายอีกโอ้สองบาทนี่
เดี๋ยวเช้าขึ้นหา
<laughs> นี่ล่ะต้นจะได้เต็มอันนี้ก่อนหมู่
ไปนะเพื่อนไม่ออกง่ายไงแดง ลูกเลยเนี่ยแค่ย้อนรถเที่ยวพวกหน่อยเนี่ย กล้วยนี้แล้ว ไอ้ด้วยกล้วยนี้แล้ว
ปลาปลาเชื่อม วางแล้วไปกลับพ่อก็ได้
เพิ่นใช้หน้ามึงเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะน้ำหมาจะโรเบิร์ต
<laughs>
โรเบิร์ตมันอยู่หน้าหุ้นครับทางคนหน้าหุ้นไปโรเบิร์ต
เออ เอ้ยน้ำน้ำ
สี่ทอง เอ้ยดูดมันดูดลง ยังกับว่ายังแล้วดูด
โดดลงมาเถอะด้วย
ไหนพวก
เอาไปสิเอาไปสิ
มันปีก็เป็นตะปีก็พี่แต่มาสูงน้อย มันค่อยที่มันค่อยกินก็ได้นะ มันกินก็จะมาเป็นตะกิน นี่จะปลาสูตรมานี่
มาแต่โดนแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โอ้กระโดดแล้วเนาะมานี่สองสามชั่วโมงเลยพี่
โอ้
นั่นน่ะปลานั่นน่ะนี่แต่ปลาสูตรด้วยล่ะ เอาไปลาบพี่
นี่อยู่ได้อยู่
แม่
น่ะ
ปลาตัวนี้ มันคือตัวใหญ่ โอ้ยเอาแหนมเอาแหนมเลยบัด เอาลูก
นั่นยังถืออีกอยู่ล่ะ
ว่าแล้วถือเสือ
ต้องเมาหลายเขาเชื่อแล้ว
เอาบาทเท่าละตัวก็พอละ นี่จะว่าถือปลาสูตรน้อย
ว่ามันบ่น้อยดอกท่านนี่
ลูกเมเดียวบัด ลูกเมียไงเขาก็ได้ได้กับลูกเมียน้อย มันเลยตัวน้อย
สัญญากันเด้อ ตามบ่เกินคนละสองตัวคนละตัวพอ
มันแมนบ่ล่ะ เออมันคือท้องเฮ็ดจังไดล่ะ
ปล่อยบ่
ไม่แน่นั่นบ่ได้อยู่บ้าน
ถือสองก็ปล่อย
มาถือกันหมดเลยนี่บ่เขาสิได้ว่านี่แล้วนี่ เอาหน้าเอาหน้า
เอาหน้าแล้วรุ่นน่ะ กระเป๋าหวยกันครับ
โอ้ยเขาหน้ามือหน้าบอก
ก็วนอยู่น้ำหนีแล้วเนาะปลาเนาะ
น้ำถึงน้ำก็น้ำมันดันออกมาเนี่ย
เออ
เอาน้ำลอยก็ดันออกมา ลอยมา
อย่าได้เย็น
ไป
พร้อมมากครับพร้อมแล้ว